สวัสดีค่ะครูลี่สอนอีเดี้ยมนะคะ วันนี้ครูลี่จะมาอัดคลิปแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการนะ บางคนดูครูลี่สอนอีเดี้ยมแล้วแบบครูลี่เกิดที่ไหนหรอครูลี่สอนที่ไหนหรอครูลี่ยังไงนะคะอ่ะวันนี้เรามา ฟังคำตอบจากคลิปนี้เลยนะคะครูลี่ชื่อจริงๆว่าครูพัชรีภาวัฒนพันธ์ค่ะ ปัจจุบันรับราชการครูอยู่ที่โรงเรียนศรียาภัยสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ โดยภูมิลำเนาแล้วครูลี่เกิดแล้วก็เติบโตที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ พูดถึงเบตงนะต้องบอกคำขวัญทุกคนก่อนนะคะ นั่นก็คือเมืองในหมอกดอกไม้งามใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดนนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยไปที่ใต้สุดของประเทศไทยแนะนำให้ไปที่เบตง เพราะที่นู่นนะคะ อาหารอร่อยไก่เบตงนะขึ้นชื่อนะเขาหยกนะใครไม่รู้จักนะ ไปจัดนะแนะนำให้ไปแต่ปัจจุบันค่ะครูลี่รับราชการครูอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ แหมเดี๋ยวชุมพรน้อยใจนะ บอกคำขวัญชุมพรก่อนนิดนึงนะคะ ประตูภาคใต้วายเสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อรังนกนะคะ โอ้โห ดูชื่อขนาดนี้แล้วนะ มาเที่ยวกันไหมนะปัจจุบันนะคะเราเดินทางทางเครื่องบินนะคะ หรือรถยนต์หรือต่างๆนะคะ ไปได้ทั่วเลยนะคะ ก่อนจะไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวประเทศไทยให้ครบกันก่อนดีกว่านะคะ แล้ววันนี้วันที่ครูลี่อัดคลิปนี้นะทุกคน เขามีงาน Amazing Robusta นะคะครูลี่จะพาไปเที่ยวแล้วจะบอกว่า Robusta นะคะ เขียนอย่างไร Robusta นี่ถือเป็นชื่อชนิดกาแฟอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน แล้วก็ยังไงถ้าติดใจก็แวะมาได้ที่ชุมพรนะคะ สวัสดีค่ะ